แล้วก็จะเป็นคลิปที่2แต่ไม่ใช่นมโค EP 2นะจะเป็น <coughs> Hide and Seek เลย เกมไม่ได้เขาเรียกว่า hide.io เป็นเกมมือถือแนว ซ่อนเล่นซ่อนแอบ นี่จะเป็น EP แรก เพลงที่จะลงโอ้ก็จะมี3เกมหลักก็คือนมโค แล้วก็ hide.io แล้วก็ตามด้วย World of Tank อันนั้นนี่ชื่อช่องผมก็คือ Thailand Studio โอ้นั่นเอง จะมี2ช่องนะครับ จะมี Thailand Studio ดู และข้างหลังผมจะเขียนว่า iPhone และอีกอันผมจะเขียนว่า PC คือว่า ผมมี2ช่องก็คือ จะมี NPC มีกับ NPC กับ NPC ในคอมกับ ใน มือถือมือถือก็จะเป็นพวก GTA นะ ในคอมส่วนใหญ่ก็จะเป็น Creepy Night at Freddy อีหนึ่งนะ Creepy Night at Freddy 2และก็ Roblox เกมผมจะมีเกมอะไรต่างๆใน Steam ก็ request เข้ามาเลย Steam ผมมันกากเลย <coughs> ทำให้ไม่สามารถลง Steam ได้นะตอนนี้ เราเปิดสมุดอ่านกันเลยดีกว่า <coughs> ทีมปัญหาตอนนี้มี2คนส่วนทีมแอบมี3คน คนหนึ่งเนี่ยเป็นเก้าอี้โหโคตรเนียนอ่ะ คนหนึ่ง คนนี้ เป็นหนังสือเนียนอยู่เนียนอยู่ อ๋อเราสองคนละบุ้ยเอ้ยเกือบโดนแล้วน่ะ เก้าอี้อันนี้โคตรแอบเนียน ผมไม่อยู่ใจกลางเรา คนข้างล่างมันดีคนข้างล่างมันชิปกับเดลเป็นสองพี่น้อง <coughs> ECV ผมก็จะได้เลยแหละ บอกเลยนะว่า EP 1จะไม่มีการตัดคลิปใดๆทั้งนั้น เกมแต่ละเกมที่ผมแคสลง ในนี้ EP 1จะไม่มีการตัดต่อแต่ EP ต่อไปจะมีการตัดต่อเพราะอาจจะมีการเปิดตัวอะไรที่ยาวนานหรือ จะมีอะไรที่มันนานขึ้นโอ้สำนักงานศาล ต้องไปสำรวจก่อน กลายเป็นดรีมอะไรวะดรีม ชื่อดรีมโซฟา มีตรงไหนเนียนแล้วอ่ะ ด้วยกัน แอบเนียน เงียบอะไรกันแน่ค่ะ เฮ้ยนี่เนียนอยู่ แต่ละคนแม่ โอ้ยแอบอะไรมึงเนี่ย <coughs> ผมกับเพื่อนอีกคนน่าจะเนียนอยู่แหละ มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ ทีมตำรวจ อย่าโอเค เดินมาหนีถอยไปไหนก็จะโดนเอาไอ้เหี้ยโดนง่ายไปปะเอาไอ้สัตว์เพื่อนกูก็โดน
โหลดแอปไหนก็ไม่คุ้มเท่าโหลดแอป Shopee แค่โหลดก็รับสิทธิ์เปิดกล่องตาล่าแจ็คพอต
โอ้ ทำไมโดนง่ายจังวะเนี่ย บอกเลยไม่บอกเนี่ยไม่เนียน เพราะฉะนั้นหาห้องดีกว่า ใส่หมายเลขห้อง มั่วๆครับ ใส่มั่วๆเดี๋ยวก็เจอเอง <coughs> ทำไมถึงรู้ว่าเหตุการณ์ ทีมแบบยิม เป็นด่านในโซนของยิม เกมนี้เล่นประมาณ10 นาทีก็จบได้เลย ไม่รู้จะเล่นเลยเป็นลูกบอล ลูกบอลลูกบอลลูกบอลมันจะควรอยู่ตรงไหนของยิมวะเนี่ย ดูมีที่มาหมดสักที่ มีบังเกอร์ด้วย มีอะไรเป็นความโคตรด้วย ร้านในร้านขายของนี่แหละ ตรงนี้แหละ ล็อกไว้แล้ว เพื่อนเริ่มมันอาจจะชื่อเนียนจริง มาละ มา ฮูราโหก็โดนสองคนเลย โดน <laughs> Thailand Studio เออ มามันมาเมียเชียว ของเมียเชียว ไปดูไหมเพื่อนเราคนนี้มาดูกันครับ เฮ้ยกูตายแน่เลยกูตายแน่ตายแน่กู โอ้ยตาย เอ้ยนี่หมวกนี่มันควรจะโดนเพราะว่าหมวกมันควรเอาไว้ตรงนี้เชื่อลืมคันอะไรชิบหายเลยสิเนี่ย เอ้นะครับ วัด เฮ้ยไม่มีอะไรสงสัยได้ไงวะตรงเนี้ย ตีแม่ง ย ตอนถึง มันไม่มีใครสงสัยจริง ไอ้นี่ด้วยก็อีกหลาย มันจะหากันเจอไหมมาดูกันดีกว่า20 วิมันจะโดนเป็นตูดแม่ง2 นาที5ลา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  ต้องขออภัยด้วยนะครับจะมีเสียงใครเข้ามากวนเพราะว่า ผมไม่ได้อยู่กับคนเดียวอยู่กับยายแล้วก็แม่ ส่วนพี่กับพ่ออยู่ แถวกรุงเทพหนึ่ง พ่อนี้จะอยู่กรุงเทพไม่ก็ปทุมธานี พี่นี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนไม่ได้ถามด้วยว่าจังหวัดไหนเรียนต่อแหละ อย่างที่บอกคือว่าไม่ได้อยู่คนเดียวอาจจะมีเสียงใครปวดเสียงอะไรลบพูดออกไปด้วยเพราะว่าหลงพันแดงมาก เล่นตอนนี้จบ หมดหอยดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วนะพวก เราไม่ใช่มีใครอยู่ห้องนี้ผมจะวิ่งไปแอบใต้ ข้างล่างตรงนี้แล้วกัน พวกมันคือว่ามันต้องอยู่ในนี้กูโดนแน่ไอ้สัตว์ เหี่ยวอยู่ข้างล่างนี่เอง หายตัวไปเลย ไอ้นิวเลยว่ามันหายไปไหนวะ กูอยู่ตรง สามปารีฟงมันมองไม่เห็นกูได้ โดนไปหนึ่งทีอยากโดน
โหลดแอปไหนก็ไม่คุ้มเท่าโหลดแอป Shopee แค่โหลดก็รับสิทธิ์เปิดกล่องซ่าแจ็คพอต
โฆษณา ผมไม่ฉุดโฆษณามันไม่มีของมี เริ่มเกมใหม่ที่นี่คือที่ไหน2 3
ได้เลยว่าผ้าบางไฟแล้วอ่ะ
จะมาปะ
โอ้ยถ้าก็หนูเลยล่ะ มากันแน่
บอกเลยว่าตอนนี้ลง ครับโคตรหนูโคตรอยาก เป็นหูขยาย เหมาะ ตรงนี้นี่แหละเหมาะ มิ มันมีนะ โอ้เดี๋ยวให้เดสริชโอ้เดี๋ยวให้เดนริงมันมองไม่เห็นได้ยังไง เอาเป็นว่าจบคลิปเลยดีไหมอะ เราก็ไม่รู้แล้วว่าเกมนี้ทำยังไงดีถ้าไม่ได้เป็นคนหามันก็ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่เพราะคนซ่อนได้แต่รอแล้วก็ลุ้นว่าตัวเองจะตายไหม โอเคดังนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับส่วนในที่เหลือที่ผมจะบอกไว้นั่นนะ EP 2ก็จะมาต่อเมื่อ10ไลค์เหมือนกันโอเค เดี๋ยวปิดคลิปครับบาย
โหลดแอปไหนก็ไม่คุ้ม